สวัสดีครับ บ่าวบอยขอกราบสวัสดีครับ แม่ๆ พี่ๆ น้าๆ FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ สวัสดีพี่น้องทั้งเก่าและใหม่ที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้บ่าวบอยกับพี่ห้อยดินครับ พากันมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ครับผม หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงครับผมพี่น้อง ฝนตกแฮงก็เลยพากันมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ เพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นสั่งไว้อยู่นะครับ สั่งไว้เพิ่นก็สั่งได้ไว้บ่หลายดอกครับ 3 โล <laughs> 2-3 โลนี่แหละครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพากันมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ แต่ว่าเห็ดนั่นเพิ่นยังบ่ทันได้ออกหลายครับ บ่าวบอยไปเลาะเบิ่งอยู่ครับ บ่าวบอยไปเลาะเบิ่งแล้วนะครับ ได้แกงหน่อยหนึ่งครับผมพี่น้อง วันนี้ก็เลยพากันมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ จั่งใดก็มารอลุ้น มาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแล้วก็พี่ห้อยดินถิ่นอีสานนี่นะครับ กระท่อมน้อยสามหลังครับ กับน้องเมฆครับ สาวเมฆอีสานพาเลาะนะครับผมพี่น้อง ฝากพี่น้องซอยเบิ่งซอยแยงทีมงานลูกหลานนี่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ สวัสดีครับ ฝนเพิ่นก็ตั้งท่าว่าสิตกอีกแล้วครับพี่น้อง สิทันได้หน่อไม้บ่น้อพี่น้อง ฝนสิตกห้ำก่อนครับ เลาะเบิ่งนำกันครับ โอ้ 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 โอ้ย พี่น้องจ๋า สิมีหน่อไม้บ่เนาะ มื้อนี้เนาะ ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้วครับผมพี่น้อง สิออกเมือแล้วครับผมพี่น้องครับ เอิ้นใส่กันแล้วครับกับพี่ห้อยดิน บ่ทันได้พอเนาะครับ ฝนตกก่อนครับ ก็สิออกเมือ พากันเอางัวล่ามไว้ ล่ามไว้กลางทุ่งนะครับ ก็เลยสิพากันไปเอาเข้านะครับ อู้ย เห็ด นี่พี่น้อง ฝนกำลังมาครับ หาหม่องลงบ่มีเลยครับบัดนี้พี่น้อง หม่องลงทางใดบุ โอ้โห วันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ พี่น้อง บ่ได้เห็น บ่ได้รับชม บ่ได้ อันนี้นำลูกนำหลานเลยครับผมมื้อนี้ เบิ่งบักหล่าหมุนออกจากป่านี่แหละครับผมพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่มีคลิป <laughs> มื้อนี้บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ พี่น้องครับ เริ่มแรงเข้าแรงเข้าแล้ว อึ๊บ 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 โอ้ย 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 อ้าย อ้าย มิด มิดจีรีพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เวลาหาหน่อไม้ฮิมเซครับ มันสิลำบากแล้วก็เมื่อยตอนปีนขึ้นปีนลงแบบนี้ครับ มื้อนี้บักหล้าบ่มีหยังเด้ครับผม กะต่าเปล่า <laughs> ได้แต่สปอนเซอร์ กินแล้วเซอร์ บ่ได้โฆษณาเด้อครับ แต่ของเขาดีอีหลี โอ้ย โอ้ย คันนี้แต่ฟ้าบ่ฮ้องครับผม อันนี้เป็นแม่น้ำเซครับ ลำเซ มันแห้ง น้ำแห้งครับ น้ำแห้ง น้ำแห้ง ขอบคุณแม่ๆ ครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC ทั้งเก่าและใหม่ ที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานกระท่อมน้อยสามหลังครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่ฮอดินถิ่นอีสานครับ สาวเมย์อีสานพาเลาะครับผม โอ้ย พุ้นครับ เดี๋ยวไปไกลๆ พุ้นครับ หม่องขึ้นครับ แต่ว่าบ่าวบอยสิขึ้นหม่องนี้ครับผม จะขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้นะ ขึ้นตรงนี้นะ อึบ ฮึบ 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 โอ้ เหนื่อย ปีนขึ้นเลยครับบัดนี้ โอ้ บ่ได้หน่อไม้ไปหมกเลยครับผมพี่น้อง เป็นนำผู้สั่งไว้นี่บ่ บรรยากาศนำท่งนำท่าครับผม โอ้ย อันนี้ก็เป็นนาแม่ย่าครับ นาแม่ย่าเพิ่นมาอยู่ไฮ่อยู่นาครับ แต่เพิ่นก็อยู่บ้านพุ้นล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเถียง ปลูกสิ่งปลูกของ พี่หัวดินจะฮอดไสแล้วครับผม เมื่อย ไม่มีใครอยู่เลยสักคน เป็นตาอยู่ตาอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ แบบดีครับผม น้ำก็เปิดมาใส่ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ อุ้ย อุ้ย ตกใจหมด อุ้ย พี่น้อง อุ้ย นี่มันตัวอะไรเอ่ย เพิ่นครับ ตะขาบครับ ตะขาบ ตะขบครับ ตะขบ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะขบ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมันจะขบ เดี๋ยวมันจะไม่เป็นตะขาบครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับผม บัดนี้สิได้แล่นเข้าไปหารถก่อนครับบัดนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว โอ้ย หนทางยังอีกยาวไกล เมื่อยๆ โอ้ย บ่ฮอดง่ายครับผมพี่น้อง เบิ่งย่างแต่ไกลๆ บ่ได้เนาะแม่พ่อ เบิ่งครับ พี่หัวดินออกมาแล้วครับ
ฝนตกครับพี่น้องครับ
ใส่อ้ายเบิ่ง
โอ้
เออ ก็มีแต่บูตะกตาเป่าอยู่เนาะ ในแต่เต่า
ฝนตกแบบแฮง
ในแต่เต่าปลาเมือ สองคนพี่น้องมื้อนี้มาหาอยากหากินได้แต่เต่าปลาเมือครับ ตาเป่า
ตาเป่า